อ้าว
แง่ไม่เป็นไรแล้วดาวไว้วันหลัง
ไม่เราอ่ะอย่างไหนคนไหนพี่โตผ่านยังอ่ะ
ดาวรอบหน้า
นี่เราอุตส่าห์ใส่ชุดรอเลยนะเนี่ย
ยัง
เย้
ผิดว่ะ พี่ดาวมาแทนชีไหม
ดาวเหลือดาวเอ้ย
เอาคุณชี้ดีกว่า ฮิวดีกว่าเยอะ
อุ้ย
อาโกเหลือเอ้ยไม่ใช่อาโก พี่โตะเหลือบอสตัวไหนนะอันนวลเหรอ
พี่ยามหนึ่ง
หืม ทุกตัว
กลางข้าวปะ
ทุกตัวอ้าว
กลางข้าวปะมัน
ย้าย
หืมทำไมมีใครเหลือตัวไหน
อันนี้คือขั้นสูงเหรอ
สูง
ใช่ไหมขั้นสูงเหรอ
ว้าว ไม่
มันลง
เอ้า
ได้นอน
ขั้นสูงอันเดียวก็จบเลยไม่ใช่เหรอ
เราไม่ได้ลงขั้นสูงเหรอวะ
ขั้นสูงครั้งเดียวก็จบเลยไม่ใช่เหรอ94ไม่ต้องไอ้
หืม
ยากไม่ต้องลงใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ก็ว่าก็ต้องลงยากใช่แต่ว่ามันแบบมันดูเดือดเลือดพุ่งมากพี่โต
อืม
เออเลือดพุ่งเลยต้องลง
อ๋อ
โน่นอะตีห้ากว่าจะได้ออกมา
เฮ้ย ลงกับชีกับยี่หวาก็ชิวๆแล้ว
อะไรนะ
โอ้พี่โต
ใครลง มีแต่ตีห้า
เฮ้ยชิวๆ
ตีห้า
เฮ้ยมัน ย้ายได้ปะวะย้าย
เจอกัน
ตีห้าเลยนะคะ
<laughs>
เฮ้ยนี่แป๊บนึงขอเปลี่ยนใจคัมภีร์แป๊บ ติดกายาอันนี้โอเคไปแหละ
เอาเปิดนะ
เอาเลย
你悄悄装浮时，亦如初春之朵，慢慢成长成熟，终如校花绽放。
อาโกเข้าสีเหลืองเลย
แต่ไอ้ดอกดอกดอกตรงนั้นมันมองไม่ค่อยเห็นอะที่พื้นอะ
เฮ้ยบูไอ้จูบูทำอะไรวะ
โอ้โห
<laughs> เอา
ไอ้จูปู
เข้าไม่ทันเหรอหรืออะไร
จูปูโยนว่ะ
ไอ้นี่ทำอะไรง่วงไปนอน
<laughs> ไม่เข้าดิสด้วยนะ
เออไม่เข้าดิสด้วย
จริงไม่เข้าดีด้วยนะ
ตั้งใจโยนเพราะว่ารู้ว่าชิจะด่าใช่ไหม
อ๋ออยากให้ชี้ด่าเหรอ
จูปูทำไมเป็นคนแบบนี้
รู้ว่าเสียอะไร อุ้ย
วิ่งเลยอ่ะ
เออพวกคนแตก ตายใหญ่หมด
ทำไมร่มมันเยอะอย่างวะ
แล้วลมมันจะเยอะ
ลม เยอะดิ
เต็ม ร่มเต็มพื้น
โคตรเยอะ
มีสีแดงกี่อันแล้วอะ
อูมีหนึ่งห้าสองอัน
สีแดงมีอันเดียวเหลืองมีสอง
แงะ โอ้ยร่มเกะกะออกไปดิ โอ้ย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  กระโดดไม่ทันแก
เออปังคิวใหญ่กู
โดดไม่ทัน มุ้ยเงี้ย
ไว้ทันเหมือนกัน
อุ้ยฉันไม่อยู่สีฟ้าแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยไอ้โลกมันมา จะโดนกูอ่ะ
กูคนแตกอ่ะ
ไม่นะโก
<laughs>
โอ๊ยกูไปอยู่สีฟ้าเฉย จะกลับสู่สีแดง
อยู่สีเดียวกูอยู่สีเดียวกูสีฟ้าเยอะมาก
กูจะอยู่สีแดงกูจะอยู่สีแดงโอ๊ยโดด
เอ้ากูเพิ่งเปลี่ยนเป็นสีแดงไอ้สัตว์
ก็
โอ้หายาก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โดนล่นล่มชนหมดอ่ะ
เอาคนมาเกิด
โอ้ยเฮียสีแดงไม่มีเหรอ
นี่ว่าสีแดงอยู่
เนี่ยสีแดงอยู่กู
ทางซ้ายของบอส
อยู่นี่
ทางขวาของบอส
นี่ค่ะ
เอ้าลืม
พี่โต
<laughs>
พี่โตเกือบแตก
มันไม่โดดแล้วชอบลืมอ่ะ
มีคนแย่ง
มีคนแย่งสีเหลือง
ใครใครแย่งกับโกบอกมาสิ
นางจะโดนแย่ง อุ้ยเกือบ
ใคร
<chuckles>
แตก
ยีวาแย่ง
ไม่ใช่เขาอยู่แต่สีแดงมาโดยกำเนิด
โอ้โห
โอ้ยโดดไม่ทันอีกแล้ว
โอ้ย
แย่
ทำไมบอสมัน อันติได้ปะ
damage มันก็ไม่พอ
โอ้โหกูไปอยู่สีฟ้าโอ้โห
เอา
มึงยิงถึงปะ
ไม่ถึงอ่ะ อ๋อแต่ว่าระเบิดหุ่นได้อยู่มั้ง
มึง
ดู
3 วิเราตายหากันหมด
สีฟ้าพอมันไม่ต้องพอไม่ต้องการเอาวิ่งมาหาเฮีย เมื่อกี้นี้วิ่งไล่สีฟ้า
ไม่ไม่พอหรือ
เฮ้ย
อีกนิดเดียว
แตกไปแล้ว
เอ้ย
นิดเดียวเออก็ผ่าน
少侠回去好好休息，
เออ
ไหนวะเอ็กโคเด้งมั้ง
下一次
เออ
เอ็กโค
或许我会在四灵镇了。
อะไรวะ
ผลของการอัพเอ็กโค
ตายไม่รู้ตัวเมื่อกี้
เฮียเกือบไป
มาเก็บของค่ะเพื่อน
คืนชีพกันค่ะ
มาเก็บใช่ไหมอ่ะ
ทำไมพี่โต๊ะมีสองตัวอะ
ขอเขามาเล่น
อ้าว เงี้ยว
老刀是世上最薄最快的刀，
ลิ้นไม่ครบอีก
阿团先出招啦！
กดบล็อกกันด้วยนะคะบล็อกค่ะบล็อกบล็อกบล็อกแบบ
บอกแล้วค่
ทุกคนอย่ายืนรวมกันทุกคนทุกคน ทุกคนอย่ายืนรวมกัน
อือหือพายุ มันมีตัวใกล้กี่ตัวจูบุตัวเดียวอ๋อ
ไหนจูบุ
จูบุอยู่
มึงบวก
อ๋อ
ในดง
ช่วยอยู่นี่ช่วยอยู่นี่ช่วยอยู่นี่
<chuckles>
ดง มานี่เร็ว
นี่ช่วยนี่
ไหนอะตัวมีชื่อ เดี๋ยว เราลงอะไรอ๋อนี่ไง
พี่นก พี่นก มานี่เร็วไอ้นก
ไม่เข้าใจ
ไม่ตาย
เราเอาโยนให้มันไว้ตรงกลางได้ไหม
นะ
ไม่นกไม่มากินอ่ะโอ้นกจิก
เอานกเราสู้ดิยี่หว่าเรามีนกอยู่
เอ้ยมันนกตีนก นกนกเราตัวกระจึ๋งเยอะ
เฮ้ย
<chuckles>
พิฆาตไปยัง
ผมกดพิฆาตไปแล้ว
นี่ พี่โต๊ะสู้ๆในการเปิด
เหลือนกอยู่ตัวหนึ่ง
น่าจะโดนจิกอ่ะ มันจิกแล้วแน่
ไป ทำไมเขาผ่านกันเหมือนง่ายจัง
เฮ้ยไม่เราเขาก็ระหดแบบเรา
เขามีประสบการณ์กันมาแล้ว
เฮ้ยพี่โต๊ะ โต๊ะอยู่ไหนน่ะขอวงเขียว
โอ๊ย
นี่แหละนี่แหละ
เอ้ยอาโก
โอ้โห
อาโก ไม่
นี่ขนาด
แบบ
วางเยื้องมาทางอาโกแล้วนะ
อุ้ยนกนกกัดแรงมากค่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยผ่านแล้วเนี่ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อุ้ย พี่บูอย่ามาใกล้ฉัน
แต่กูไม่ฮิวนะ
ทำไมคุณชี้ฮิวแป๊บเดียวผ่านเลยด่านแรก
<laughs>
ไม่หรอก
อันนี้แบบ
อันนั้นเป็น
เราจะไหวไหมตอนนี้
นกเฟสสองจะอัดเลยไหมอัดเลยใช่ไหมไม่ต้องทำนกใช่ไหม หรือว่า
นกอยู่ไหนนกหมด
มาเฟสใหม่เลย
ทันปะ 35
อัดไหมสามอัดเลยใช่ไหม
มัน
มันหมดแล้วนี่ถ้าไม่
อัดให้ผ่านใช่ไหม
ถ้าวงจบวงเขียวเมื่อกี้
อุ้ยโดนวงแดงแน่เลยกูเกื้อ
ไม่
เน็ตแย่มาก
โอ้ทันแล้วเนี่ย
อัดได้ปะ อีก20 วิเองอะ เอง
เฮ้ยไม่ทันอ่ะดิ
ทันอยู่ เฮ้ยไม่มีใครมีเพลิงใช่ไหม
ไม่มีมาใหม่อุ้ยเฮียเฮีย
เฮ้ย ดู อะไรมาวะนะ
โอ้ยทันทันไหม
โอ้ย11 วิเอง เอ็กโคเด้งไป
น่าจะ นาเมจ
5 วิ 5 4
ไม่ทันแล้ว อันตีเลย
1เอ้ยอีกหนึ่ง
เออ
ไปผ่าน
โอ้โห
ผ่านยังไงวะ
เดียววิ
โหไม่ได้อีก1%นะเมื่อกี้ เขาไม่ผ่านนะ
เกือบ
อุ้ยทำไม 15 นาทีผ่านเลยอ่ะ
โห
เออ
ลองดู
<laughs>
ไม่เวลาเข้าค่ายมันจะง่ายกว่าด้วย
แตก
เวลาเข้าค่ายกลนะมันจะได้มี4คนเข้าค่ายกลเข้าใจใช่ไหม
ได
ไม่
้
ทำไมตาราชันมันสวยจังอะ
ไม่เห็นสวยเลยอะไรม่วงๆก็ไม่รู้
สีม่วง
มันเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วนี่
ไปแล้ว น้องราชา
แต่คงจะไม่ถึงราชัน
ไม่เนียนติดเลย
แค่ดาบไม้นี่ก็พอแล้ว พี่โต๊ะเพิ่งรู้ว่าโอดะเล่นตัวเฮฟวี่
อ้าว
เฮฟวี่เล่นตัวโอดะ
จริงเหรอ เฮฟวี่เล่นตัวโอดะ
ก็คือคนเดียวกัน
อุ้ยคิวไม่ไหวแล้วเนี่ย
ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้คิวไม่ไหว
1 ขีด 2 อันจูบุมาจูบุไปไหน
อันนี้ นี่เนี่ย
อ๋อ นี่หลงทางนี่หว่าตัวนู้น
อันติอ้าวอะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยมึงวิ่งหากูมึงวิ่งหากู
ฉันกำลังวิ่งฉันกำลังวิ่ง ใช่ปะวะ
ไปคนละทางแยกทางกัน
ตามกู ทันไหม2 นาที ขอสองคนหนึ่ง
สองขีดอีกคนนึง
อาโกป่ะอาโกป่ะ โอ้ยโอ้ยลูกแก้วปั่น โอ๊ย
<chuckles> คุณชีรับจบ
ไม่มันนี่เลยตังค์ โอ้ย
<chuckles>
อุ้ยใครแตก
แตก
อะโก
แย่แล้ว มีคนแตก โอ้ย
อุ้ยเนี่ยกูชิเกี้ยมากโอ้โหตายแล้ว damage ทันปะวะ ทันไหมกรรมการ20 วิเอ้ยไม่ใช่
เนี่ย ไม่มีอันตีอะค่ะพี่
ทันทันนาทีกว่า
20%
ถ้าโกส่งอีโมจิร้องไห้อุ้ยกูจะโดนโดมปั่นปะวะเนี่ย
เลิกหิวแล้วนะกู
โอ้ เย้
เหลือเหลือ
เหลือๆเลยเหรอ
ไง30 20 กว่าวิ
เหลือๆว่ะ
ทำไมจบไวจัง
เลิศ
เสียใจเหลือ
เออ
เพราะว่าเราชินกับ mechanic แล้วแน่
ใช่ใช่